ลื่นลื่นใบไผ่ <laughs> ลื่นลื่นด้วย ไหนอ่ะ เราจะเจอไหมเนี่ย เดี๋ยว <laughs> โอ้ย ลื่นไว้ <laughs> มาเร็วแล้วลื่น เอ๊ะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วนะหนึ่งก็หนึ่ง รอทางก่อนดูทางก่อนไปไป เออ โอเค รอดรอดขาเช้าอ่ะ หมดแรงอีกแล้ว <laughs> ทีเดียวหมดแรงเลย โอ้ย ไม่ได้ขี่นานอ่ะ โอ้ หาช้าแล้ว หาแล้วไป โอ้ย ตูดติดล้อเลยลงเมื่อกี้ ตูดเฉียวล้อเลย
แรง ระวังเสื้อขาดนะตรงเนี้ย เหมือนมันต่ำลงเลยว่ะ เอายางมาขึ้นอีกรอบนึง
ครับ
พร้อมยัง
อ่า
มา ติดๆมาเลย มา เอายัง
อ่ะ
ตามมีก้นมาเลย
เล่นหินเล่นหิน เหนื่อยเหนื่อย
ทางยางไม่ไหนแล้วมาอีกนิดเดียว ไปต่อเลยต่อเลย มามามา ไปยัง
อ่ะ
บอกผมว่าพี่เสิร์ชไม่ยอมมาลองrockgarden ยากตรงไหนอ่ะ ตามมาตามมาตามมา
แรงหมด เหนื่อย แขนก็ชา ขาก็เหนื่อย